เอาครับพี่น้องผม กับคุณพ่อ ที่ขายน้ำหวานน้ำใดเวลาว่างแล้วก็มาลักปลาผู้กองอีพี่น้อง นี่ผู้กองอีมาเฝ้านี่ได้ปะ
ไหนเนี่ยอยู่
ได้แน่อยู่
อืม
โอ้เจ้าใส่อีหยังจับเอา
เอามอง
มีแต่ปลาซิวอ้าวพี่น้อง
มองไปซิว
เอากับปลาปลาขาวก็มีเลย
เออเขาหน่อย มองที ก็ได้กิน
โอ้มันก็เหลียกินผุนเหลียวเจ้ากินจักคน
กินสามคน
กินสามคนมันเหลียได้นี่เอายังสิข่อยกับผู้กองอีก็มีปลาคือกัน <laughs> เอาสิกู้อีกแม่นบ่นี่ เอา เอาเบิ่งพี่น้องวิธีทางการทำมาหานี่ละ เรามาเอาคู่ปี เราปีนี้เขาเจ้าตัดต้นไม้ให้เราพร้อมต้นไม้ยาลามยักษ์ ดีคัก ผู้กองอีกลางบ่เป็นกลางบ่ได้อยู่กับหมองเฝ้าตะป่าให้เขาเจ้าพี่น้องผมเอาคุณพ่อกู้มาโอ๊ตปูก็ได้ ได้ฮอดปูพี่น้องเอาเอาเอา เอาไม่ผู้กองอีจำอ่า ห้วยเจียจำดอง มา มาเบิ้งคุณพ่อกลางแล้วดึงขึ้นโอ้ ตัวนี้บ่ค่อยหมานปานบ่แล่นเนาะ คันฝนตกมันบ่มีบ่มองนี่ คันฝนตกปลามันแหลมก็ได้โลดแล้วเนาะ โอ้ ปูบ่เอาซั่นบ่ อืม โอ้ครับกัดมองขาด เจอกระส่วนแล้วหมอกินอยู่มีเป็นหยังล่ะผู้กองบู๊ยฮะ เป็นหยัง
บ่อยาก
ว่าอยาก อยากตะหล่อวะเอาว่าจะเป็กบ่
บ่บ่เนี่ย
อืมเมีย
มันขึ้น
ดึงมาดึงมาสองมือแล้วมือว่านนี่เถิงข้างมันว่าว่านนี่
เมื่อวานกูเมา
คอยไปหับมากินจุ
กู
มากินราบงัวเจ้าก็บ่ไหว
กูก็นอนอยู่
นี่ละมองคอย
กูกูก็นอนอยู่หั่นล่ะ
ว่า
นอนอยู่อันพวกตะกบ
เวลาคอยสูนหลายก็ว่าเอ๊ะผู้กองอีส่วนไปกินข้าวแซ่บๆคือบ่ไป
เอาเอามื้อใดบันเทิงกินนี่บัด
ข่อยจักเหลียมื้อเช้าเขาเจ้าก็จุ บู๊ยไข่หอยเชอรี่พี่น้อง มาตาสั่งคักแท้ผู้กองอีเฮ็ดจังได๋สิกำจัดมันได้นี่
นี่
เต็มเลยพี่น้องนั่น
นี่นี่
ฮะ
ยิง
ปิง
ข้าว
ปิง
ข้าวใหญ่ นี่นี่
ปิง ฆ่าแล้วบ่
นี่นี่เราเรา เราเสีย
เอาคือว่าฆ่าซะน่ะ
เราขาลาย
ฮะ
เสียบมันล่ะ
โอ้เสียบแล้วอยู่ไสปิงอยู่ไสโอ้ขนคิงลุก
นี่นี่ นั่น นี่นี่
อ๋ออาปิงก็มีพี่น้อง
เออปิง
อืม โอ้เสียบแล้ว บุ้ยปิงข้าวใหญ่พี่น้อง มันบ่ธรรมดาเดินี่เอากินอยู่ว่ะ เอาดมเบิ่งถ้าได้กินก็กิน อืมว่าอย่าว่ากินปิงเด้อหมาก็ได้ อืม อืม เอาได้บ่ได้เบิ่งกันเราได้หยังแน่พี่น้อง
ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง
เอา
โอ้บ่ได้
ตัวใหญ่ปวดเลย
บ่มันบ่มัน บ่มัน
โอ้ได้ไปเฉียงตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง อืม
ก็กบปู
โอ้หมานอยู่หรอคุณพ่อ
พอได้กินแล้วเรื่องแล้ว
อืมโอ้มันก็แล้วเลี้ยงแล้วง่ายแล้วสวยบุลาอืม
กันสองสามคน
อืมเพราะลูกคอกอัน อยู่ช่วงนี้ก้อนฝนตก
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
พอฝนตกก็คือว่ามันลงไปแล้ว
ที่ลง
เออมันสิลงมันสิไปอยู่หมองไหนหมู่บักใหญ่เรียนข่อยเห็นอยู่หั่นข่อยก็บ่กล้าเอาข่อยเลยตวนมัน
คือว่าแม่มันสวบอยู่นี่ว่านบึ้มเลย
แม่นบ่
อยู่นี่
อยู่ตรงกลางนี่บ่
แม่นอยู่นี่
คันสันบ่บ่หนี
อืมคือว่ามันสิบ่หนีนะเพราะว่ามันสวบว่า
เออเพราะว่าข่อยเห็นอยู่ไอ้หมองหั่น
วันก็ยังน้ำนี่น่ะ
บาดที่นี่มันก็ลอยๆมื้อนี้ข่อยก็บ่บอกผู้ใดดอกข่อยย้านมาเอามัน อืม
ห่วยเขาจะ
เอาคุณพ่อขายน้ำว่างแล้วก็มากางม่องให้เฮาเบิ่ง
พ่ออยากได้กิน
อ่ามวนๆแล้วก็ได้ปิงไปขัวตัวหนึงพี่น้อง อืม พี่น้องผมโอ้ยเป็นตะขัวเนาะพี่น้องเนาะปิ้ง
พี่ยากินหรอกลูก
ปิ้ง
เพราะว่า
เอา ไปขอบคุณผู้กองอีกับเฝ้านี่ละเฝ้าให้เพิ่นถือท่องแล้วเจ้า <laughs> เอาหากินบ่เปลี่ยน มือหลังมาซอยจูน้ำกันดูคุณพ่อเด้อสิพาผู้กองอีซอยจูกับคุณพ่อแซ่บๆกินกินเป็นบ่ล่ะงัวเจ้า
แม่นบ่ พ่อได้พ่อกินอะไรอยู่
อืมอ่ะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม
ครับ.